สวัสดีค่ะเด็กๆ ในสัปดาห์นี้เด็กๆก็จะมาเรียนรู้ในหน่วยของรูปทรงเรขาคณิตกันนั่นเองค่ะเด็กๆ และวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันเกี่ยวกับชื่อและลักษณะของรูปทรงเรขาคณิต ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่รูปทรงรูปแรกกันเลยนะคะ รูปทรงรูปแรกของเรานั้นก็คือ ทรงกลมนั่นเองค่ะ หรือว่า
Sphere.
ทรงกลมของเรานะคะนั่นก็คือ รูปเรขาคณิตสามมิติ หรือทรงสามมิติที่มีผิวโค้งเรียบ และจุดทุกจุดบนผิวโค้งนะคะ จะอยู่ห่างจากจุดคงที่จุดหนึ่งเป็นระยะทางเท่ากัน จุดคงที่นั้นเรียกว่าเส้นผ่านศูนย์กลางของทรงกลมนั่นเองค่ะ และระยะทางที่เท่ากันนั้นนะคะ จะเรียกว่ารัศมีของทรงกลมนั่นเองค่ะต่อไปรูปทรงรูปที่สองของเรานะคะ นั่นก็คือลูกบาศก์หรือว่า
Cube.
ค่ะ ซึ่งลูกบาศก์ของเรานะคะ ก็เป็นรูปสามมิติที่มีความกว้าง ความยาว และความสูงเท่ากัน นั่นคือแต่ละด้านของลูกบาศก์นี้นะคะ จะมีขนาดเท่ากัน เป็นรูปทรงซึ่งประกอบด้วยรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ทั้งหมด หก หน้าที่มีขนาดเท่ากันมาประกบกัน เกิดเป็นจุดยอด แปด จุด ซึ่งแต่ละจุดนะคะจะล้อมรอบด้วยรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส สาม หน้าที่มาประกบกันเป็นมุมฉากนั่นเองค่ะ ค่ะ ต่อไปรูปทรงรูปที่สามของเรานะคะ นั่นก็คือพีระมิดหรือว่า
Pyramid.
ซึ่งพีระมิดของเรานะคะ นั่นก็คือ รูปทรงเรขาคณิตสามมิติที่มีพื้นที่ฐานเป็นรูปหลายเหลี่ยม เช่น สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม หรือว่าห้าเหลี่ยมนั่นเองค่ะ และจะมีจุดยอดนะคะ เป็นจุดยอดแหลม และไม่อยู่ในระนาบเดียวกันกับฐานนั่นเองค่ะ ด้านข้างของรูปทรงสามมิตินี้นะคะ ก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมทุกด้าน ชื่อเรียกของปริซึมนี้นะคะ เรียกตามรูปหน้าตัดฐาน เช่น พีระมิดฐานสามเหลี่ยม พีระมิดฐานสี่เหลี่ยม หรือว่าพีระมิดฐานห้าเหลี่ยมเป็นต้นนั่นเองค่ะ ต่อไปรูปทรงรูปที่สี่ของเรานะคะ นั่นก็คือ ทรงกรวยหรือว่า
Cone.
ซึ่งทรงกรวยนี้นะคะก็คือรูปทรงในเรขาคณิตสามมิติที่มีรูปร่างเป็นกรวย ส่วนปลายด้านหนึ่งจะแหลมที่อยู่ต่อกันระหว่างจุดยอดและจุดใดๆบนขอบฐานจะเป็นส่วนเส้นตรงนั่นเองค่ะ ซึ่งรูปทรงสามมิตินี้นะคะ จะมีฐานนะคะเป็นรูปวงกลม และจะมีจุดยอดนะคะเป็นมุมแหลมนั่นเองค่ะ ต่อไปรูปทรงสุดท้ายของเราแล้วนะคะเด็กๆ รูปทรงรูปที่ห้านี้นั่นก็คือ ทรงกระบอกหรือว่า
Cylinder.
ซึ่งทรงกระบอกนี้นะคะนั่นก็คือ รูปทรงเรขาคณิตสามมิติที่มีพื้นที่ฐานนะคะเป็นวงกลมทั้งสองด้าน เมื่อตัดรูปทรงสามมิตินี้นะคะในระนาบที่ขนานกันกับฐานออกนะคะ จะได้รอยตัดเป็นรูปวงกลม และเมื่อตัดรูปทรงสามมิตินี้ในระนาบที่ตั้งฉากกับฐาน จะได้รอยตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ รูปทรงเรขาคณิตไม่ยากอย่างที่คิดเลยกันใช่ไหมคะ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้กันเกี่ยวกับชื่อและลักษณะของรูปทรงเรขาคณิต ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษกันไปแล้วนะคะ วันนี้คุณครูก็มีกิจกรรมเกมการศึกษา เกมจับคู่ภาพกับสัญลักษณ์มาให้เด็กๆได้เล่นกันนั่นเองค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เรามาเล่นกิจกรรมเกมการศึกษาไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่ข้อแรกกันเลยนะคะเด็กๆ ข้อแรกของเราคุณครูมีทรงกลมมาให้เด็กๆค่ะ ทรงกลมของเรานะคะ ภาษาไทยก็เขียนโดย มีตัวทอทหาร รอเรือ งองู กอไก่ ลอลิง และมอม้านั่นเองค่ะ ส่วนคำภาษาอังกฤษนะคะ ก็มีตัว S ตัว P ตัว H ตัว E ตัว R และตัว E นั่นเองค่ะ แต่ว่าเอ๊ะภาษาไทยคำไหน ตรงกับคำว่าทรงกลมของเราบ้างคะ เด็กๆช่วยคุณครูสังเกตทีนะคะ เก่งมากเลยค่ะ คำที่สองนั่นเอง แล้วคำแรกล่ะคะ คำแรกคือคำว่าอะไรนะ มีใครตอบได้บ้างคะ ทรงกลวยนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปคำภาษาอังกฤษ คำภาษาอังกฤษดูที่ช่องสีเหลืองเลยนะคะเด็กๆ มีอยู่สองคำ คำภาษาอังกฤษตัวไหน มีตัว S ตัว P ตัว H ตัว E ตัว R และตัว E บ้างคะเด็กๆ คำนี้นั่นเองเก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ต่อไปนะคะไปข้อที่สองของเราค่ะเด็กๆ ข้อที่สองของเรานะคะนั่นก็คือ ทรงกระบอกนั่นเองค่ะ ทรงกระบอกของเรานะคะ คุณครูมีให้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษเลย ภาษาไทยนะคะก็มีตัวทอทหาร รอเรือ งองู กอไก่ รอเรือ สระอะ บอใบไม้ ออ่าง และกอไก่ อ่านว่าทรงกระบอกนั่นเองค่ะเด็กๆ และภาษาอังกฤษนะคะก็มีตัว C ตัว Y ตัว L ตัว I ตัว N ตัว D ตัว E และตัว R นั่นเองค่ะ เด็กๆช่วยคุณครูสังเกตทีนะคะ ภาษาไทยของเราคำว่าทรงกระบอก ตรงกับคำในช่องสีน้ำเงินสองช่องด้านบน คำไหนกันนะ คำแรกหรือว่าคำที่สองกันคะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ตรงกับคำนี้นั่นเอง ส่วนคำแรกนั่นก็คือคำว่าทรงกรวยนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะคำภาษาอังกฤษของเรา ภาษาอังกฤษของเรานะคะ คำไหนมีตัว C ตัว Y ตัว L ตัว I ตัว N ตัว D ตัว E และตัว R บ้างคะ คำนี้นั่นเอง คำแรกของเราเลย เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ วันนี้สนุกกันไหมคะ ถ้าเด็กๆสนุกอย่าลืมรอติดตามรับชมกันนะคะ ว่าวันพรุ่งนี้คุณครูจะมาให้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับอะไร และจะมีกิจกรรมเกมการศึกษาสนุกๆอะไรมาให้เด็กๆได้เล่นกันอีก อย่าลืมรอติดตามรับชมกันนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ